ช่อง NatKhammin Gaming มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้น สิ่งที่คุณจะได้รับในการสมัครสมาชิก คุณจะได้อีโมจิท้ายชื่อของคุณ จะมีสติกเกอร์แบบปั่นๆ ที่จะเป็นสมาชิกเท่านั้นที่สามารถเล่นได้ และถ้าสมัครสมาชิกเป็นเวลานานอาจจะมีของสมนาคุณที่เป็นของเล็กๆ น้อยๆ ของช่องให้กับคุณก็เป็นไปได้ สมัครสมาชิกกันได้สนับสนุนกันเพียงเดือนละ 35 บาท ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown Here Come the Pain กันกับ Here Come the Pain Tournament Tag Team Carnage นั่นเองนะครับผมเนาะหลังจากที่เราได้รอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็นะสายบนนะครับผมนะเป็นทางด้านของเคิร์ตแองเกิลและคริสเบนวาครับ ที่จะได้ไปเจอกับทางด้านของบุ๊กเกอร์ทีและโกดัสนะครับผมนะ ก็รอลุ้นกันได้ว่าคู่นี้ถ้าใครชนะจะได้ไปชิงแชมป์นะครับผมนะไปชิงกันต่อไปกับทีมทางด้านของนะฮะบิ๊กโชและเอเทรนครับกับเควินเนชและชอนไมเคิลนั่นเองนะฮะก็รอดูกันได้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะคลิปนี้ฮะเราจะได้คู่นะชิงชนะเลิศกันนะครับ ส่วนใครแพ้นะก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะเรามีชิงที่ 3 ให้ได้ดูกันในสัปดาห์หน้านะครับผมนะ รอดูรอติดตามกันได้ครับทัวร์นาเมนต์นี้นะ Tag Team Carnage นะครับ จะเป็นอย่างไรรอดูกัน ฝากกดติดตามกันได้หน่อยช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้กับช่องของเรากันได้นะครับ จะเป็นอย่างไรฮะ ไปรับชมกันเลยดีกว่า Let's go ครับผม ไปฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะครับ มาครับผมรอบรองชนะเลิศครับคู่แรกนะ อยู่กันใน Royal Rumble ครับผมนะกับนี่เลยฮะคริสเบนวาและเคิร์กแองเกิลนั่นเองนะครับผมนะ เรียกว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลนะสำหรับ 2 คนนี้นะครับ แต่ว่าโอ้โหในระบบในตัวเกมนี่คือคู่นี้ดันแท็กทีมกันซะอย่างนั้นนะ แล้วรู้สึกว่าเป็นแชมป์แท็กทีมฝั่ง SmackDown คู่แรกด้วยนะสำหรับคู่นี้นะครับผมนะสำหรับในส่วนของคริสเบนวาและเคิร์กแองเกิลฮะวันนี้ต้องมาเจอกับทางด้านของนี่เลยครับผมนะนี่ฮะทีมที่ต้องบอกว่าไม่น่าจะคู่กันได้นะ แต่ว่าดันคู่กันซะอย่างนั้นนะฮะบุ๊กเกอร์ทีและโกดัสนั่นเองนะครับผมนะไม่มาแล้วจ้า ก็อาจจะเป็นทีมสายฮาไปหน่อย แต่ว่าก็เคยได้แชมป์ tag team คู่กันอยู่มั้งนะสำหรับบูเกอร์ทีและโกดัสนะครับผมนะ ต้องบอกว่ายุคนั้นนี่ก็เรียกว่าก็เรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควรอยู่เหมือนกันนะสำหรับบูเกอร์ทีและโกดัสนะฮะ วันนี้ต้องมารอดูกันได้ครับผมนะว่าจะสามารถเอาชนะทีมยอดเทคนิคได้หรือเปล่าในกติกา Tornado TLC Tag Team Match นั่นเองนะครับผมเนาะ กติกาเหมือนเดิมครับ stat overall 10 ทั้งหมดนะ มีเกรด finisher ให้ 5 อันนะครับผมนะ เพื่อความที่จะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆ อย่างที่ผมมักจะบอกอยู่ตลอดนะฮะในการเล่นเกมนะภาคนี้นะครับผมนะตัวละครตัวไหนก็แล้วแต่นี่คือบางตัวนี้ stat overall มันสูงนี่ก็ เรียกว่าอย่างไรดีล่ะ มันจะได้เปรียบเสียเปรียบกันในตรงนั้นเนี่ยแหละนะครับผมนะ มา เกมนี้อาจจะดูไวๆไปหน่อยยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะ เพราะว่าผมไปปรับความเร็วในตัวเกมนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหน่วงแบบหน่วงจัดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือถ้ามันดูเร็วเกินไปยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยละกันนะครับผมนะ มาดูแมตช์นี้กันดีกว่าฮะ เคิร์ตแองเกิลโดนกดแฮตเอาได้แค่2เท่านั้น มายังไง เอากับเก้าอี้กระทุ้งแล้วยังไงจังหวะนี้เอาฝั่งนี้ โอ้โห ฝั่งนู้นเอาเก้าอี้เสียบคอครับ ฝั่งนี้ Scissor Kick ลงไปโดยบูเกอร์ทียังไงโอ้ยจับคอใหญ่เลยเอาเคิร์ตแองเกิลหันมาจ้าเอ๋ก่อน เคิร์ตแองเกิลจะขึ้นเชือกครับ เสริมแรงคริสเบนวาโดนเตะแล้วเอา เออจะ body splash ถ้าไม่โดนฮะเคิร์ตแองเกิลฝั่งนี้บูเกนลงไปครับ โดยบูเกอร์ทีใส่คริสเบนวาแล้วฝั่งนู้นใส่ Ankle Lock กับโกดัสอ้าวกรรมการกดได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ เบนวายังทนได้ นะเบนวายังทนได้จ้าอ้าว double team กันซะหน่อยจิกหัวมันร่วงลงไปครับ เบนวาลากศพขึ้นมาเหวี่ยงมาหนึ่งทีศอกกลับซะหน่อย มาได้เวลา Crippler Crossface อีกครั้งหนึ่งฮะ Crippler Crossface ยังไง งัดหน้างัดคอ งัดหลัง งัดงัดทุกสิ่งทุกอย่าง anything jingle bell งัดแล้วจับกดด้วยกรรมการนับได้แค่หนึ่งเดียวนะอุ้ยโหโหโหเคิร์ตแองเกิลฮะ โอ้เหวี่ยงโกดัสอัดกับทางด้านของบันไดฮะ ตรงนั้นเลย จับยก body slam ลงไปก่อนครับ โดยทางด้านของเคิร์กแองเกิล มาจับแบกครั้งหนึ่งใส่เป็น โอ้โห Angle Slam ลงไปครับ โดยทางด้านของโกดัสโดนเคิร์ตแองเกิลเอากดแล้วกรรมการนับ 2 ได้แค่ 2 เท่านั้นฮะบูเกอร์ทีจะมาช่วยไม่ทัน ยัง kick out ทันอยู่ มาเคิร์ตแองเกิล เหวี่ยงไปครับ อัดคู่ เอาปั๊มแล้วโดนเลยบูเกอร์ทีบอกมานี่เบนวาต้องเดินบูเกนนี่เป็นไงล่ะบูเกนเลยนะ เหมือนเป็นท่าของ The Rock แหละนะฮะ คือทำเลียนแบบนะ ประมาณของประมาณท่าของบูเกอร์ทีนะฮะบูเกนเนี่ย Rock Bottom นะฮะ คือทำคล้ายๆกันเหมือนอารมณ์ประมาณแบบสองพระเอกนะในตอนนั้นนะฮะ บูเกอร์ทีตอนนั้นก็เริ่มถ้าสักปี 2000 นี่ก็เริ่มฉายเดี่ยวแล้วนะสำหรับบูเกอร์ทีนะฮะ เคยได้แชมป์ WCW มา 5 สมัยนะก่อนที่มาอยู่ WWE นี่โอ้โหกว่าจะได้แชมป์ก็คือนู่นฮะ 2006 เลยนะ ตอนนั้นนี่เป็น King of the Ring นะฮะ แล้วก็ได้แชมป์ในส่วนของ World Heavyweight นะฮะ ได้แชมป์โลกเพิ่มอีกหนึ่งสมัยนะสำหรับบูเกอร์ทีนะฮะ มาบูเกนบอกเตะอีกครั้งหนึ่งบูเกอร์ทีใส่เป็นอะไร Scissor Kick ลงไปฮะ โอ้โหบูเกนยังไงบูเกอร์ทีกดเลยกรรมการ เอาได้แค่หนึ่งเดียวครับคริสเบนวาต้องเอาฝาถังขยะมาตีก่อน แล้วDDT ใส่ฝาถังขยะที่บุบบุบเบี้ยวเบี้ยวอยู่ณตอนนี้ โอ้โห โอ้ใช้สักคุ้มเชียร์มาเคิร์นเกิลบอกมา จับ ankle lock ส่วนฝั่งนู้นมาเป็น neckbreaker ครับโกดัสใส่ทางด้านของคริสเบนวา มาจับเป็น neckbreaker ลงไปนะอูซิดอุ้ย เอาแล้วยังไงกดเอาฝั่งนู้นกดเหมือนกันเว้ยเฮ้ยโอ้โห ต่างคนต่างกดฮะ กรรมการเลยไม่นับมันซะเลยละกันเหวียงมาเอาดูวิ่งมาทำอะไรมาบูเกอร์ทีตีกับทางด้านของเคิร์ตแองเกิลฮะ เคยอยู่ทีมเดียวกันใน TNA ด้วยมั้งนะสำหรับบูเกอร์ทีแล้วก็เคิร์ตแองเกิลนะฮะ Main Event Mafia นะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ คู่นี้เนี่ย มายังไงมาโอ้โหโกดัสบอกมาซีดอุ้ยมาจับเตะโอ้ยเป็น Shattered Dream ฮะไปโอ้โห เข้าจุดโทษตรงนั้นเลย แต่ว่าเคิร์ตแองเกิลหันมาจ้าเอก่อน จับกดได้แค่สองเท่านั้นแล้วเอาเฮ้ย เบนวากำลังจะ diving โดยเป็น missile dropkick ลงไปฮะ โอ้มีโกดัสบอกว่าเออต้องจับลากขึ้นมาก่อนนะ เอามาทำท่าลาย clothesline ลงไปดูบูเกอร์ที อดีตแชมป์ WCW ด้วยกันทั้งคู่ฮะทำสำหรับในส่วนของเบนวาแล้วก็บูเกอร์ทีฮะมาฝั่งนี้ใส่เป็น Angle Slam ส่วนฝั่งนู้น Scissor Kick อีกแล้ว โอ้บูเกอร์ทีใส่ท่าบ่อยเหลือเกิน เอาเอาแล้วยังไงเคิร์นเกิลต้องเข้ามาโอ้โหบูเกอร์ทีฮะ ต้องเข้ามาช่วยก่อนเคิร์นเกิลจับกดทางด้านของโกดัสมาเตะอีกแล้ว โอ้ยนะใส่เป็น Scissor Kick ลงไป แล้วโกดัสกดไอเบนวาได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นฮะ เอาจับกดเหมือนกันกรรมการนับได้แค่หนึ่งครับ เบนวาต้องเข้ามาช่วยเคิร์นเกิลก่อน มาเบนวาบอกได้เวลา diving headbutt ลงไปฮะโอ้ย diving headbutt ใส่ทางด้านของนะโกดัสแล้วกดเลยกรรมการอ่ะฝั่งนี้ ankle lock ก่อนกรรมการนับ ได้แค่สองเท่านั้นฮะมองไม่เห็นกล้องมันโฟกัสทางนี้อยู่ แล้ว German suplex เอ้ยขอไป German suplex หน้าฟาดพื้นอ่ะกดแล้วกรรมการนับหนึ่งครับสองฮะ ได้แค่สองโอ้โหบูเกอร์ทียังทนได้อยู่ โกดัสนอนแผ่สองสลึงและจังหวะนี้ไม่มีใครสนใจใดๆ มานี่จับเป็น arm DDT ก่อนฮะหักแขนโกดัสบอกได้เวลามาหักคอฮะ neckbreaker ส่วนฝั่งนี้ sharpshooter ยังไง neckbreaker หักคอทางด้านของเคิร์นเกิลไปครับ แล้วจับกดแล้วกรรมการนับหนึ่งครับผมเบนวาต้องเข้ามาช่วยก่อน เราจะไอ side kick ไม่ได้ ยังไงศอกกลับสักทีมาเสียบเอ้ยโดนอีกแล้วโอ้โหชะเป็น Crippler Crossface ยังไงเบนวาโอ้โห ยังไม่มีใครจับเรียกว่า submission แล้วชนะได้เลยนะเอากรรมการนับ2ได้แค่2ฮะโกดัสยังทนได้อยู่ เคิร์เกิลก็อัดบุกทีไปเรื่อยเปื่อยฮะมาเอาฝั่งนู้น Northern Lights Suplex ลงไปกรรมการนับ1 2ยังอีกโอ้โหโกดัสได้แค่2เท่านั้นฮะ เหวี่ยงบูเกอร์ทีไปติดเก้าอี้ครับมาแล้วจับใส่ Ankle Lock อีกครั้งหนึ่งครับเคิร์แองเกิลยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมยอมมาเปล่าฮะยอมไม่ยอมบูเกอร์ทียอมไหมบูเกอร์ทียังไม่ยอมเอาจับพลิกศพมากดเลยละกันกรรมการโกดัสหันมาจ้าเอก่อนบอกยังก่อนจ้าไอ้หนุ่มนะอะไรจังหวะนี้เอา Scissor Kick ใส่เคิร์แองเกิลฮะทางด้านของนะ ยังไงจังหวะนี้เคิร์กโดนกดกรรมการนับ1แล้ว2ได้แค่2ฮะเคิร์แองเกิล ส่วนเบนวาโดน Sidewalk Slam โดยโกดัสฮะปวดหัวเลยฮะดัสตินโรดยังไงจังหวะนี้ดัสตินบอกมาขออีกครั้งหนึ่งละกันหักคอ neckbreaker ส่วนฝั่งนู้นฮะพาทัวร์ Suplex City Beach อยู่ Suplex City ลงไปฮะ neckbreaker ฝั่งนี้ ยังไงเคิร์เกิลแล้วเอาจับกดเบนวากรรมการนับ1ครับ2ยังเฮ้ยเคิร์เกิลหันมาจ้าเอพอดีก่อนโอ้โหยังครับแมตช์นี้ยังไม่จบง่ายๆเคิร์เกิลเอาโดน belly to belly ไป มันติด bug ตรงเก้าอี้เนี่ยแหละมา German suplex แล้วพาทัวร์ Suplex City Beach อีกครั้งหนึ่งฮะเคิร์เกิลใส่บูเกอร์ที มาเบนวามีเก้าอี้สีฟ้าฮะเก้าอี้มรณะแต่ว่ายังก่อนตีเอาตีไม่โดนอีกอ้าวต่างคนต่างนี่ไงตีมันซะเอาตีใส่เคิร์เกิลโอ้ยตีใส่เคิร์เกิลด้วยแต่เคิร์กบอกเอ้ยยังดีฮะ ยังดีที่ไม่โดนนะเนี่ยมาจับโอ้โหเก้าอี้เต็มหน้าเลยแล้วยังไงบูเกอร์ทีนอนแผ่2สลึงอย่างนี้ปั๊ม1ทีก่อนเคิร์เกิลมาใส่เป็น Angle Slam ลงไปครับโดยทางด้านของเคิร์เกิลบูเกอร์ทีแล้วยังไงจะช่วยทันไหมโกดัสนับ2แล้ว3เรียบร้อยครับไม่ทันฮะโอ้โห และผู้ชนะในแมตช์นี้เตรียมเข้ารอบชิงต่อไปครับเคิร์เกิลและคริสเบนวา ส่วนโกดัสและบูกทีฮะไปชิงที่3แทนนะครับผมนะ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาครับตัดมาที่อีกหนึ่งคู่นะครับผมนะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคู่นี้ใครชนะเตรียมไปเจอกับนะคริสเบนวาและก็เคิร์ตแองเกิลต่อไปครับออกมาก่อนฮะบิ๊กโชและเอเทรนนะครับผมนะ อย่างที่บอกไปว่าคู่นี้นี่จับคู่กันเฉพาะกิจตอนที่เจอกับ Undertaker และเนธานโจนนะฮะใน WrestleMania 19 นะตอนนั้นนะฮะ ซึ่งกลายเป็นว่าตอนนั้นนี่ Undertaker ต้องปล้ำคนเดียวด้วยซ้ำนะฮะก่อนที่เนธานโจนน่าจะมาช่วงท้ายๆแมตช์นะฮะ แมตช์ที่ หลายคนก็บอกกันว่าเป็นแมตช์ที่นะ1ใน3แมตช์นะ WrestleMania ของ Undertaker ที่ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่ละกันนะฮะ นะครับผมนะก็ มาเจอกับทางด้านของชอนไมเคิลแล้วก็ในส่วนของเควินเนชนะครับผมนะ มาดูกันดีกว่าชอนนี่เรียกว่าตัวเล็กอยู่คนเดียวเท่านั้นฮะตัวเล็กตัวน้อยมานี่จับ Sweet Chin Music ก่อนเลย ส่วนฝั่งนู้น Final Cut ใส่ทางด้านของเควินเนชยังไงพลิกศพเอเทรนกดเลยกรรมการบอกเอ้าพี่กดด้วยกันทั้งคู่แล้วผมจะนับไปยังไง ยังไงเวียงมาหนึ่งทีเอ้าเนธานโจนบอกมานี่ใส่เป็นเทรนวีคฮะใช่ไหม น่าจะใช่นะชื่อถ้าผิด <laughs> จำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยมาเอ้ย Final Cut ลงไปก่อนฝั่งโน้นตีกันแล้วเอากดเลยละการกรรมการเอาแย่งกันกดอีกแล้วแย่งกันกดอีกแล้วกรรมการบอกไม่นับไม่นับไม่นับนับใส่นับใส่ฮะยังไงได้แค่2ฮะเอา เป็นโฮเทรนลงไปฮะทางด้านของเป็น powerbomb ฮะ Powerbomb ฮะโดยทางด้านของเอเทรนแต่ว่าทางด้านของ ชอนไมเคิลยังทนได้อยู่อ้าวฝั่งนี้ chokeslam อีกแล้วโอ้โหบิ๊กโชมาถึงซับแปมท่ารัวๆ chokeslam มานี่เสียบเข้าล็อกอีกทีนึงใส่เทรนวีคฮะส่วนโกดเควินเนชได้แค่2ฝั่งนู้นเทรนวีคลงไปครับ โดยทางด้านของเอเทรนจับกดชอนกรรมการนับ1แล้ว2ยังทนได้อยู่ฮะชอนไมเคิล มาเอา clothesline ร่วงคู่เลยครับทางด้านของเอเทรน clothesline ใส่บิ๊กเควินเนชฮะแล้วก็เอาทางด้านของชอนโดนอีกแล้วมา Bulldog Bomb ฮะฝั่งนี้ส่วน chokeslam ลงไปครับเอาโกรธแล้วกรรมการ2ยังอีกเอา ยังไงยังไงเอากรรมการโอ้บิ๊กโช บิ๊กโชต้องคุยกับทางด้านของเอเทรนหน่อยละกันนะโอ้จับกดคู่เลยฮะโอ้โหยังไงจังหวะนี้ Jackknife powerbomb เลยละกันเควินเนชบอกแกมใส่ท่ากับฉันเยอะเกินไปแล้วนะจับยกไหวด้วยครับ ยกมาใส่ Jackknife powerbomb ฝั่งนี้ Sweet Chin Music ใส่เอเทรนกดแล้วกรรมการได้แค่2เท่านั้นครับเควินเนช จับบิ๊กโชว์ศอกอีกทีทิ้งศอกก่อน มานี่เควินเนชบอกอะไรนักหนายังไงเอา finishing ไม่ได้มานี่เสียบเข้าล้ออีกครั้งหนึ่งอ่ะฝั่งนี้ใส่ Bulldog Bomb ครับเควินเนช บอกมา Too Sweet ใส่ทางด้านของบิ๊กโชก่อนอ่ะฝั่งนู้นกดแล้วได้แค่2ครับ ฝั่งนี้ Jackknife powerbomb ใส่บิ๊กโชว์กดแล้วนับหนึ่งครับ สอง ยังได้แค่สองอีก โอ้โห มาฝั่งนี้โชว์เล็กเทคนิคลีลาซะหน่อยเหวียงมาหนึ่งทีอัด turnbuckle ปั๊มครับ ส่วนชอน sharpshooter แล้วจับแหวกอีกครั้งใส่ Final Cut อีกครั้งหนึ่งครับ รอบสุดท้ายของบิ๊กโชว์บิ๊กโชว์บอกท่ากูหมดแล้วนะ ให้มา5 gauge กูก็ใช้เต็มฮะ พูดเลย ยังไงจังหวะนี้จับกดได้แค่สองเท่านั้น เอาจับแหวกฮะ Argentine Tesseract Tesseract ลงไปก่อน แล้วจับเป็น gutbuster ลงไป โดยชอนไมเคิลโดน ชอนบอกกูโดนอยู่คนเดียวเลยเว้ยเฮ้ย อ่ะ Jackknife powerbomb อีกครั้งหนึ่งโดยเควินเนชครับ โอ้โห สแปมท่ารัวๆเลยจังหวะนี้ จับยกขึ้น Jackknife powerbomb ใส่บิ๊กโชว์บิ๊กโชว์เออเฮ้ย โอ้โห เอเทรนต้องจับละอ่ะเตะกรรมการมันซะเลยละกัน โอ้โห มาเควินเนชบอกมา โอ้โหบิ๊กโชว์มึงโดนอีกแล้วเหรอเนี่ยบิ๊กโชว์กูโดนสี่รอบแล้วนะเนี่ยฮะเอไอทางด้านของ Jackknife powerbomb ไปแล้ว แต่ฝั่งนี้มึงงัดคองัดคางก่อนฮะ โอ้โห มองไม่เห็น เอากรรมการนอนแผ่สองสลึงอยู่ฮะ กรรมการบอกกูโดน กูโดนเกรียน กูโดนเกรียน โอ้โห โดนทางด้านของเควินเนสเตะไปเมื่อสักครู่นี้ฮะ กรรมการเลยมองไม่เห็น อ้าวเอเทรนบอกกูโดนอีกแล้ว กูกลายเป็นตัวโดนแล้วฮะจังหวะนี้อ้าวมัวแต่จ้องหน้ากันอยู่ฮะบิ๊กโชว์กับชอนไมเคิลยังไง Jackknife powerbomb ใส่ เอากดเลยกรรมการฟื้นตัวมาเร็วเข้า กรรมการ กรรมการยังฟื้นโอ้โหฟื้นตัวมาโอ้โหเพิ่งฟื้นฮะ กรรมการบอกโอ้โหผมโดนเตะเมื่อสักครู่นี้อ้าวโดน Sweet Chin Music เอ้ยโอ้ยพูดผิดพูดถูกแล้วขออภัยด้วยแล้วกันนะ Sweet Chin Music ครับชอนเอาพลิกศพกดกรรมการนับหนึ่ง สอง ยังอีกโอ้โหเอเทรนยังทนได้อยู่แล้วเก้าอี้ตีใส่หัวโอ้โหหัวเม่งเม่งตีอ่ะตียับเยินยังไง ตีใส่กรรมการอีกแล้วโอ้ยเควินเนสตีใส่กรรมการสองรอบแล้วเนี่ยเอายังไงจังหวะนี้มา Sweet Chin Music ครั้งหนึ่งเอาชอน โอ้ชอน Sweet Chin Music ส่วนบิ๊กโชว์จับ chokeslam ครับใครยังไงจังหวะนี้ไม่มีกรรมการนับฮะ โอ้โห กรรมการคือแบบโอ้ยผมเพิ่งฟื้นฮะ ผมโดนสองรอบแล้วเนี่ยฮะ ยังไงเหวียงมาหนึ่งเด้งฮะ อัดเก้าเก้าไอ้โต๊ะครับ แล้วยังไงต่อแล้วโต๊ะพังไหมโต๊ะยังไม่พังเหวียงมาหนึ่งทีติดปลั๊กเก้าอี้ตรงนั้น ยังไงต่อเสียบเข้าล็อกเลยเควินเนชบอกได้เวลาปิดฉากแล้วนะ ยังไงจังหวะนี้จับโยกขึ้น Jackknife powerbomb ครับแล้ว Sweet Chin Music เลยชอนไมเคิลกรรมการนับสองสามครับเรียบร้อยเอเทรนโอ้โห กลายเป็นว่าโดนกดซะอย่างนั้นฮะ และผู้ชนะในแมตช์นี้เข้ารอบชิงครับเควินเนชและชอนไมเคิลส่วนบิ๊กโชว์และเอเทนครับไปชิงที่ 3 ต่อไปจ้า ก็จบลงไปแล้วนะครับผมนะสำหรับ Here Comes the Pain Tournament Tag Team Carnage นะครับผมนะ ซึ่งเราได้คู่ชิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ นั่นก็คือ เคิร์ต แองเกิลกับคริสเบนวานะครับผมนะจากสายบนนะ ที่จะต้องมาเจอกับทางด้านของชอนไมเคิลและเควินเนชนะครับในสายล่างนะครับผมนะ ก็รอดูกันได้ว่านะสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้ชนะและได้ตำแหน่งนะ King of Tag Team Carnage ไปนะครับผมนะ ส่วนชิงที่ 3 ครับ เป็นทางด้านของ Big Show และ A-Train นะ ที่จะต้องมาเจอกับทางด้านของ Booker T และ Goldust ต่อไปนะครับผมนะ ก็รอดูรอติดตามกันได้ว่าทัวร์นาเมนต์นี้จะจบลงอย่างไรนะครับผมนะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะฝากกดติดตามกันได้หน่อยช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรก็รอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม
Master JP Beats.